สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงวันนี้มาอัปเดตลำไยนะพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปลำไยโดนนะตอนนี้ลำไยกำลังจับหน่วยนะครับจับหน่วยน้อย ทำเม็ดบักเขือพวงสูสีเม็ดบักเขือพวงนะพี่น้องตอนนี้ลำไยก็ถือว่าดกสมบูรณ์พี่น้องหน่วยก็เป็นสีเขียวครับนี่ครับ ช่วงอาทิตย์ก่อนผมให้ปุ๋ยขี้ไก่ไปทำ ต้นละเครื่องกระสอบพี่น้องก็ถือว่าผลตอบรับก็ทำให้หน่วยเขียวมื้อนี้มาให้น้ำพี่น้องนี่ครับ มาให้น้ำพี่น้อง เพราะลำไยต้อง ลำไยนี่เขาจะขาดน้ำบ่ได้เนาะพี่น้องคันเขาขาดน้ำหน่วยเขาสิแค่แก่นพี่น้องหน่วยเขาสิเป็นออกสีผิวผิวใหม่พี่น้องตอนนี้ก็เลยมาให้น้ำ นี่ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ เอามาเบิ่งครับครับตอนนี้ลำไยเริ่มจับหน่วย จับหน่วยน้อยติดหน่วยแล้วก็ถือว่า ดกสมบูรณ์ดีครับผม การให้น้ำช่วงนี้จากนี้ไปเป็นการให้น้ำสม่ำเสมอครับช่วงก่อนให้น้ำก็ผมฉีดยาฆ่าแมลงครับ ฆ่าพวกแมง ค่อมท้องเขาจะมากินหน่วยนี่ครับกินหน่วยหน่อยนี่ ตอนนี้ก็ฉีดยาฆ่าแมลง ยากันล่า แล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็บวกปุ๋ยเกล็ด สิบห้าห้าสามห้าก็บำรุงหน่วยในโตก็ถือว่า หน่วยสมบูรณ์ดีครับนี่ก็ เขาจับหน่วยสม่ำเสมอพี่น้อง ช่อเป็นสี ช่อเป็นสีเขียว นี่ครับ หน่วยเขาก็ดกพ่อ พอประมาณครับบ่ดกครับก็ถือว่าหน่วยเขาสิใหญ่ครับตอนนี้ก็ จากนี้ไปก็ ใครมีสวนลำไยอีดอกก็ ให้น้ำสม่ำเสมอเลยพี่น้องเด้ออันมันแห้งหลายก็ให้สามมื้อให้สองมื้อให้ กับปุ๋ยก็บ่ต้องเน้นปุ๋ยหยังหลายครับเพราะเพราะลำไยตัวนี้ท่านได้สร้างเนื้อครับ ก็หันใครอยากใส่กับบางๆก่อนก็ได้พี่น้องสูตร สิบห้า สิบห้าก่อนก็ได้ครับ ใส่บางๆเอาต้นละสามขีด สี่ขีดเอาครับ พอลำลำไยสิเร่งช่วงเขาเม็ดดำพี่น้อง ถ้าลำไยเม็ดดำเขาจะเร่ง เร่งสารอาหารคือประมาณเดือนพุ่นละครับเดือน เมษาพฤษภายังจะเริ่มเร่งพอดีฝนมาพอดีปีนี้ก็อากาศแรงแห้งแล้งจักหน่อยก็เพราะมื้อนี้วันที่ ยี่ยี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีนาก็ลำไยก็ ตอนนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมอก็ถือว่าหน่วยสมบูรณ์ครับ ปุ๋ยก็เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังพี่น้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียว พอสั่งปุ๋ยขี้ไก่มาร้อยสอบก็เลย แบ่งปันกันไปก็ ให้น้ำอย่าขาดเด้อครับเด้อตอนนี้ก็ บ่มีหยังหลายก็ให้น้ำสม่ำเสมอนี่ครับ น้ำสูบน้ำคลองชลประทานมาครับ ครับให้น้ำให้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ให้แล้วพี่น้องนี่ครับปุ๋ยขี้ไก่ก็ ไม่เขาสมบูรณ์ครับนี่ครับมาพาเอาเบิ่งภายในสวนครับ สวนสมบูรณ์ ดอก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 ดีครับหน่วยดี หน่วยเป็นสีเขียวก็ถือมีความสมบูรณ์ ตอนนี้อันเฮาให้น้ำสม่ำเสมอนี่หน่วยเขาสิตึงเร็วครับเม็ดเขาสิรีบ เพราะว่าอันเฮาให้น้ำดีสารอาหารดีนี่ ในเขาสิบ่ใหญ่พี่น้องในเขาสิน้อยๆนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ จะเริ่มให้น้ำสม่ำเสมอเลยพี่น้องเด้ออย่าขาดน้ำครับถ้าลำไยขาดน้ำแล้วหน่วยเขาสิร่วงแล้วก็หน่วยเขาสิบ่เป็นสีเขียวนี่ครับ นี่ครับหน่วยเป็นสีเขียวก็ถือว่าใช้ได้ก็ ฉีดยาฉีดยาฆ่าแมลงกับพวก บอกทินครับซัลเฟอร์เมทินสามห้าขาแม่เนาะแมลงปีกแข็งแมงกินูนนี่ตายดีพี่น้อง นี่ครับขาหนอนก็ตายดี ตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เกษตรหมูพอเพียงความรู้ลำไยอย่าขาดน้ำเลยพี่น้องอย่างนี้ให้น้ำมันแรงให้น้ำดูๆเอา สวัสดีครับ